อ่ะเจ๊ตู่หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
หวัดดีค่ะบ่ได้พ้อกันโดน
บ่ว่าแต่โดนแล้ว
จน
ห้างวดติดแล้วค่ะ
ฮะ
เอ้ยสี่งวดสี่งวดติดคืองวดนี้เป็นงวดที่ห้า
ถึงมา
พี่น้องที่เพิ่ง
เขามาสี่งวดติดแล้วติ
แม่นเข้ามาตั้งแต่เจ็ดเจ็ดเก้าพุ่นเด้เจ็ดเก้าล่างเต็มเต็มเลยเข้ามาแล้วก็แล้วก็มาแตกหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนี่บนกับล่างอีกแล้วก็มารอบแล้วก็มา
ค่ะ
รอไอ้ศูนย์หกกับศูนย์เก้าอีกกับบนกับล่างอีกคือเก่าแล้วก็แตกสามตัวพร้อม
อ
แล้วก็มางวดวังหันก็แตกเก้าสามเต็มเต็มอีกคือเก่าเป็นสี่งวด
ืม เอ้าสี่งวด เอฟ ซี เพิ่นผันสิว่าอั่นคือบ่เห็นเนาะ
แม่นแล้วบ่มาเบิ่งอยู่ช่องข่อยเนาะมนทการเพิ่งจะมาหาแม่พี่น้อง
คุ้มมา
ด่าหมู่เจ้าต้องด่ามนทการเพราะว่ามนทการบ่มาตามให้เพราะว่าเจตู่ลงช่องเจตู่ตลอดแล้วก็ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ตลอดอ่าพี่น้อง เอฟ ซี คนที่ติดตามเจตู่โดยตรงก็จะเห็นเนาะถ้าบ่เชื่อก่อนที่สิด่า
อืม ไปเบิ่งก่อน
เข้าไปเบิ่งในช่องเจตู่พารวยซะก่อน
ไปเบิ่งย้อนหลังก่อน
ย้อนหลังซะก่อนจ้ามันจะเป็นคลิปสั้นๆดอกมันบ่มีคลิปยาวดอกคลิปสั้นๆพี่น้องเข้าไปเบิ่งซะก่อนจังค่อยด่าข่อยเด้อ
อืม คันว่าบ่มี
คันว่าบ่มีจังด่าจ้าแต่ว่าส่วนมากนี่ข่อยจะเห็นตั้งแต่ด่าก่อนนั่นล่ะ
จั่งค่อยด่าบ่ อืม
<laughs> เพราะว่าข่อยถูก
เอาแต่ว่าคันเห็นแล้วคันอยากด่าอีหลีให้มาด่าแอดมินมาให้บ่
แม่นด่าแอดมิน
บ่มาทายบ่มาตามเองจั่งซี้
เพราะว่าแอดมินบ่ตามเอง
บ่จั่งซั้นบ่เจ้
งวดแรกเข้ามาก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ล่ะเห็นอยู่หน้าผากปู่หน้าผากพระหน้าผากปู่เพราะว่า
ค่ะ
งวดแรกนี่คือขอขอปู่เวทไว้ปู่เวทสององค์ที่ว่าเจตู่เคยเว้าไว้ว่าสิเอาไปบ้านเบิกทรัพย์นาคีเนาะ
ค่ะ
บัดที่นี่สั่งเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็เลยมี เอฟ ซี แนะนำมาว่าเจคือบ่ขอเพิ่นแหน่จักเก้าองค์จักเก้างวดจังค่อยเอาไปก็เลยขอให้ เอฟ ซี ขอแล้วขอว่าขอแหน่เด้อปู่เพิ่นว่าขอเก้างวดจังสิมีปัจจัยเอาปู่ไปวางซี่นะ
ค่ะ
เริ่มมาตั้งแต่มื้อขอก็เข้าเจ็ดเก้าเออมันเก้าเจ็ดนี่ล่ะจำบ่ได้ก็ภายในเจ็ดกับเก้านี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ได้ดอกเพราะว่า เอฟ ซี ว่ามันเป็นเลขโตเก่าคือสิออกดีแท้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเขาเจ้าเลยไปซื้อหกเก้าเพราะว่าเจตู่ให้เจ็ดเก้ากับหกเก้า
อืม ส่วนมากที่เขานี่มันเป็นความฝันหรือเป็น
เป็นฝันจ้ะเป็นฝันส่วนมากจะเป็นฝันเพราะว่ามันมันมันของข่อยนี่จะเป็นแบบว่าเอาฝันกับสูตรคำนวณมาใส่กันลองเบิ่งว่าถ้าสูตรคำนวณกับฝันมันประกบกันมือใดก็คือปังเลย
เป็นความฝันเนาะ บัด อ๋อจ้ะ
จ้ะ นั่นล่ะ
บาดนี้งวดวันที่สิบหกนี่หลังจากที่เขามาสี่งวดติดแล้วเจ้ฝันไป
ฝันตั้งแต่มื้อมานอนเรือนหลังนี้คืนแรกเลย
อืม
ย้ายมานอนนี่คืนแรกปุ๊บ นอนนอนอยู่ข้างล่างบ่มีประตูบ่มีหน้าต่างนี่พี่น้องยุงก็ข่อยว่ามันยุงสิหามข่อยพุ่นละมาคืนแรก
ค่ะ
อีหยังก็บ่มีน้ำก็บ่มีฮอดน้ำอาบเด้มาคืนแรก ฝันรถสองคันนี่จอดเฮียงกันอยู่นี่
อืม
ฝันว่ามีมีแม่ยิ่งใส่สุดขาวถือพานผลไม้แล้วก็มีธูปดอกหนึ่งปักอยู่ปักอยู่ผลไม้ย่างอ้อมรถย่างอ้อมรถอ้อมไปอ้อมมาเลขทะเบียนรถเจตู่แตกห้าน้อยแตกเล่าอยู่เท่าซุมือนี่พี่น้องยังแตกอยู่คือเก่า
ค่ะ
นั่นแหละแต่บัดที่นี่เจตู่ขอรัฐบาลไทยเพิ่นเนาะขอเพิ่นเพิ่นเอาธูปเพิ่นเอาธูปดอกหนึ่งน่ะปักใส่ผลไม้เราให้เจตู่จุดอ่าในความฝันเนาะว่าให้เจตู่จุดแต่ว่าบ่ทันได้เห็นตัวเลขตื่นก่อนบัดนี้ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็เลยมาจุดธูปมาจุดอยู่กลางเดินนี่ล่ะ
ค่ะ
จุดกลางเดินหม่องนี้เลยเทิงฝนก็ตกเทิงจุดธูปพอจุดธูปแล้วแล้วบัดที่นี่ได้เลขออกมาเป็นเลขเป็นเลขไอ้สองแปดหกจ้ะมันจะตีได้สองแปดหกจ้ะเลขจุดธูปจุดธูปไอ้ที่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นบอกให้จุดเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ขึ้นวันพระอีกเพิ่นก็บอกให้จุดอีกขึ้นวันพระนี่ได้ได้เลขหนึ่งแปดเก้าแต่ว่าสำหรับเจตูนี่สินับขึ้นเนาะนับขึ้นนับขึ้นก็เลยสิเป็นเก้าแปดหนึ่งแต่ว่าถูกตัวอยู่นี่นี่ถ้านับขึ้นนี่จะเป็นหกแปดสองอันนี้คือนับขึ้นเด้แต่ว่าเจตูหังหังจะเขียนให้พี่น้องว่าสองแปดหกเนาะ
ค่ะ มันไกล เอฟ ซีมันสิหมุนอยู่ในนั้นล่ะ
จ้ะให้ให้เพิ่นหมุนเอาอยู่ในนั้น
ค่ะ
คือกลับเอาหมุนเอาแต่บัดที่นี่พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วคือคลิปความฝันนี่แล้วจังไปเบิ่งคลิปสูตรคำนวณอีกว่าเลขเกตูจะตรงกันบ่กับกับกับเลขไอ้ฝันแต่ว่าสำหรับเจตูว่าตรงกันงวดนี้ฟันธงแล้วจ้ะ
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือเป็นความฝัน ฝันเป็น เป็นผู้ใดก็มา
ผู้หญิงใส่สูทขาวใส่
เข้าไปเจ้
บ่บ่บ่ทันเฒ่าดอกถือถือพานผลไม้ย่างอ้อมรถคันย่างอ้อมรถสองคันนี่จอดอยู่นี่ย่างอ้อมแต่ว่าแต่ว่าจะอ้อมคันของเกตูหลายกว่าคันของจานโก
อืม
อ้อมมาทางนี้เด้อ้อมมาจั่งซี้เลยนั่งเบิ่งอยู่หั่นเอาแม่มาแต่ไสเอิ้นใส่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
มณฑการเห็นบ่ทางเขามาจะมีถาดเหลี่ยมๆอยู่หั่นเห็นนั่นแหละ
เห็นค่ะ
ถาดบักใหญ่บักอย่างใหญ่เลยกันพระเจ้าอยู่หั่นย่างอ้อมรถก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก็เลยว่าลาวฮานอยมื้อนี้เจตู่ว่าเลขรถสิมาพี่น้องคันของเจตู่นี่ล่ะว่าซั่นว่ามาสามตัวเลย
อื ม
แล้วบัดที่นี่มื้อนี้คันของจานโกสิมาเด้อพี่น้องก็ก็มาคันของจานโก
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าอั่นขออั่นจุดรัฐบาลไทยนะเด้อแม่เด้ออันที่เลขธูปอันที่ว่าคันได้ถ้าได้รัฐบาลไทยงวดนี้ก็คือเฮาจะไหว้วันพุธคือผลไม้ซ้ำเดียวผ้าเดียวกับน้ำเพราะว่าเพิ่นถือไม้เฮาเบิ่งแล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละก็คือก็ก็ให้ได้ก่อนจังซี้เพิ่นเพิ่นผันมาบอกว่าคันอยากได้นำเพิ่นก็ให้เพิ่นก่อนเพิ่นว่า
อืม
มันก็บ่หลายเด้ถ้าถ้าถ้าเฮาจะให้เพิ่นข้อยจะให้เพิ่นอยู่ดอกก่อนเลขออกจะให้เพิ่นอยู่วันพุธน่ะเพราะว่าผลไม้ถาดน้อยๆนึงน่ะพี่น้อง
จ้ะ ที่เพิ่นถือยางอ้อมรถ
แม่นเพิ่นถือย่างอ้อมรถแล้วก็จุดธูปบัดนี้มื้อคืนวันพระนั่นเพิ่นก็บอกว่าอั่นจุดธูปแหน่เด้อล่ะว่าซั่นว่าเพิ่นบอกนะ
อืม ค่ะ
ก็เลยจุดธูปอันอันนั่นแล้วก็เลยเอามาปักที่ธูปอันเก้าดอกนะไหว้เพิ่นแล้วมามาปักที่แล้วก็เลยไปจุดธูปอันตัวเลขอีกก็เลยได้เลขอัน
ค่ะ
หนึ่งแปดเก้าถ้านับขึ้นก็เป็นเก้าแปดหนึ่งเพราะว่าเลขชุดนี้นี่เจ๊ตู่คิดว่ามันจะมารัฐบาลไทยงวดนี้
ค่ะ ค่ะเอา <coughs> งวดนี่สิเป็นงวดที่ห้า
งวดนี้เป็นงวดที่ห้าเด้อพี่น้อง
เอา
ก่อนที่สิด่าข่อยก็ไปเบิ่งคลิปข่อยซะก่อนเด้อก่อนที่สิไปด่าก็ได้แต่ว่าทางช่องเจ๊ตู่นี่เห็นซุคนแหละจ้า
แต่ว่าแห่งคนเบิ่งน้อยเนาะเจ้
คนหังเบิ่งหน่อยร้อยหาลังหาลังคลิปก็แปดสิบเจ็ดสิบเบิ่งหน่อยอีหลีพี่น้อง
เอาเอาบัดนี้มาตามให้แล้ว เอา เอฟซี
อืม
สิได้รู้ว่าสิเข้าหรือบ่เข้ากับ
แต่ก็งวดนี้งวดที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อย้ำงวดที่ห้านะถ้าบ่เข้าฝันก็คือเข้าสูตรคำนวณแต่ว่างวดนี้บอกเลยว่าสูตรคำนวณกับฝันนี่ตรงกันพี่น้องค่อยเบิ่งเลขสูตรคำนวณเด้อเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้มนทการได้มาแล้วเจ๊ตู่ก็ต้องปล่อยสูตรคำนวณออกให้พี่น้องอยู่แล้วมื้อนี้ฟันธงให้เลยบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่า
ค่ะ
จ้ะพี่น้อง
กับ
พิจารณาเอา
เป็นความฝันของเจตู่เนาะ
แม่นข้อยเอ้ยแล้วข่อยมาฝันว่าข่อยอั่นได้เลขพวกนี้แล้วข่อยมาฝันว่าข่อยได้ตากเนื้อดีมนทการ
โอ้หลัง
ตากเนื้อแห้งเต็มเลยแล้วมื้อคืนนี่อั่นมื้อคืนนี่ก็มาฝันอีกย้ำว่าได้ได้ได้ไปอั่นเก็บหมากกะโตน
อืม
ไปเก็บหมากหมากหมากน้ำหรือหมากกะโตนหมากใหญ่ๆยาวๆคานี่ล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเพิ่นว่าข่อยสิมีโชคเด้บัดนี้ข่อยก็เลยเข้าไปฟังเบิ่ง เขาเจ้าเพิ่นว่าเลขอันอันเลขนั่นมันติดแปดอันพวกหมากกระโต้นพวกบักฟักนี่เนาะ
มันก็เข้ากับความฝันตัว
เลข แปดหนึ่งเขาเจ้าว่าแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งกับเจ็ดสี่เพิ่นว่าโอ้ยเจ็ดสี่ข่อยคือยังบ่มีก็เลยว่าจั่งซี้เขาเจ้าเว้ามานะนี่ล่ะข่อยฝันสองคืนนี่ดีแล้วแล้วข่อยคิดว่าเลขข่อยสิเข้าอีกเป็นงวดที่ห้างวดนี้พี่น้อง
จ้ะ เพราะว่าฝันเรามันได้สิ่งได้ของเนาะ
แม่น ได้ตากเนื้อเต็มเลยเนาะเนื้อเนื้อเป็นเส้นเป็นเส้นซ้ำนิ้วมือนี่แหมพี่น้องตากหอยเต็มอยู่แดงจึ่งครึ่งหอยน้ำขางเฮียนแหมนั่นล่ะ
อืม
เจ๊ตู่เลยว่าเลขสิเข้าอีกล่ะเนื้อเนาะเนื้อมันเนื้อมันตากเต็มแต่ละที่เจ๊ตู่นี่ถ้าฝันเห็นหมูนี่จังค่อยเสียเงินอันนี้เนื้องัวแหม
ค่ะ
คิดว่าจั่งใดก็ได้เงินอยู่ดอก
ค่ะ
ถูกแท้
เอาอันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันของเจตูเนาะ
จ้า
คันผู้ใดมักชอบนำก็เอาไปพิจารณาเบิ่งไปหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะเจ
แม่นแล้วก็ไปตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ ค่ะ
ตัดเล่นเอา
ก็
อย่าลืมว่าเก้ากับหกมันก็เป็นตัวเดียวกันเราก็อย่าลืม
ให้ เอฟซีพิจารณาเบิ่งเนาะ
แม่นให้เพิ่นพิจารณาเอา
จ้าเอาขอบคุณเจตูหลายๆจ้าสำหรับความฝันเนาะงวดที่ห้า
คุณค่ะ งวดที่ห้าค่ะ
เฮงๆปังๆเนาะเจเนาะ
ปังปังรวยๆสุผู้สุคนโชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุสาธุ อืม